เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยเล่น Tyranitar หรือว่าบันกิราสนะครับโปเกมอนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบสดๆร้อนๆตัวนี้กันเลยนะครับ คลิปนี้เราจะเริ่มจากสายแรกเลยนะ จะเป็น Move Set ที่หนึ่งนะครับผม Move แรกก็จะเป็น Dark Pulse อันนี้นะครับ ส่วนอีก Move หนึ่งก็จะเป็น Ancient Power อันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของทั้งสอง Move นี้แล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่กับไดโนเสาร์ตัวน้อยตะมุตะมิตัวนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อเราเลเวลห้าเราก็จะสามารถกลายร่างแล้วก็แตกสาย move ได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น Dark Pulse มาแล้วนะครับผม move อันนี้มันจะทำการสร้าง damage ใส่ศัตรูด้านหน้าแบบนี้นะฮะพ่นหมอกมืดนะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยมันจะติดสถานะหมอกอยู่นะครับ เป็นสีม่วงๆลอยๆอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ใส่ศัตรูตัวเดิมที่มันติดสถานะอยู่นะครับ damage มันก็จะเพิ่มแรงยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ damage มันจะซ้อนๆกันอยู่นะ และ move นี้มันจะสามารถยิงได้โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องหยุดอยู่กับที่นะครับผม และหากศัตรูเลือดมันต่ำมากๆเนี่ย เมื่อเราใช้ move นี้ใส่ไปนะครับศัตรูมันก็จะหยุดชะงักอยู่กับที่แบบนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเราเลเวลเก้าเราก็จะสามารถอัพอีก move หนึ่งได้นะครับเลเวลเก้าเนี่ยมันจะมาพร้อม Unite เลยนะ ผมก็เลือกเป็น Ancient Power นะครับ Ancient Power จะเป็นการชาร์จพลังแบบนี้นะครับ มันจะเป็นพลังโบราณของเขานั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราชาร์จกดแล้วก็ปล่อยอันนี้นะ มันจะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวนะครับ แล้วก็ move ติดตัวของเราจะทำงาน ซึ่งนั่นก็คือจะมีทรายมารอบๆตัวเรานะครับ เป็น move ติดตัวนะทรายอันนี้ก็จะสร้าง damage ให้กับโปเกมอนหรือว่าศัตรูเนี่ยที่อยู่รอบข้างเรานะครับ เมื่อเรากระทืบพื้นไปเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูติด stun นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ move อันนี้โดนศัตรูเนี่ยเราสามารถใช้อีกครั้งหนึ่ง move Ancient Power ถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยมันจะเพิ่มเกราะให้กับเรานะครับ ใช้ครั้งแรกก็เพิ่มเกราะให้เราหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าใช้โดนศัตรูแล้วใช้ครั้งที่สองเกราะก็จะเพิ่มมาอีกครับ ประมาณนี้เลยจะทำให้ตัวเราเนี่ยถึกมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าเรากดค้างไว้นะฮะมันก็จะเป็นการชาร์จแบบนี้ครับผม ระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยมันจะกัน ซี ซี ด้วยตัวเราก็จะวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มเกราะให้เราด้วยนะครับ สังเกตดูครับเวลาเราชาร์จมันจะมีขีดอยู่เห็นไหมเกราะมันจะเพิ่มแค่จำนวนขีดตรงนั้นนะครับ ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วเกราะมันจะไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ จะเป็นการชาร์จยาวๆนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ปกติ ไม่ชาร์จนะครับ เกราะก็จะมีประมาณนี้นะ และถ้าเกิดว่าเราชาร์จไปเรื่อยๆ อ่า เกราะมันก็จะเพิ่มมา สาม ครั้ง สาม หลอดด้วยกันนะครับ ถ้าหากเราใช้ Ancient Power ไม่โดนศัตรูนะครับ เราก็จะได้เกราะมา แต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบปกตินะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Ancient Power ใส่โดนศัตรูครับ การโจมตีทั้งหมดมันจะทำการโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับ มันจะไม่สนค่าเกราะหรือว่าเอฟเฟกต์โล่ต่างๆของศัตรูเลยนะฮะ แม้กระทั่งเอฟเฟกต์จาก skill ต่างๆ หรือไม่ก็เอฟเฟกต์จากไอเทม Buddy Barrier ก็ตามครับผม มันจะไม่สนค่าพวกนี้ มันจะเจาะทะลุโดนเลือดเต็มๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าสถานะเจาะเกราะของเราทำงานนะครับ ตัวเราก็จะมีพลังขาวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ คล้ายๆละอองอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นควันขึ้นมานะฮะ หลังจากหมดพลังเนี่ย ตัวเราก็จะโจมตีเป็นปกติสีแดงครับ อ่า ตอนนี้เรายังมีออร่าสีขาวอยู่นะครับ ลองโจมตีดู อ่าจะเป็น damage แบบนี้ครับผมสีขาวๆนะทะลุทะลวงเกราะไปเลยครับผมและ Move Ancient Power เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานให้มันทำการทะลุเกราะแบบยาวๆโจมตีทะลุเกราะยาวๆไปนะฮะเราต้องใช้ร่วมกับ move อันแรกนั่นก็คือ Dark Pulse นั่นเองนะครับผมใช้ Ancient Power ไปก็โจมตีไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราใช้ Dark Pulse เนี่ยสถานะโจมตีทะลุเกราะของเราเนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับให้สังเกตดูออร่าของเรานะฮะมันจะเป็นควันสีขาวนะถ้าเกิดว่าเราโจมตีตัวนี้ตายแล้วเราไปพ่นใส่ตัวอื่นครับ อ่ามันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดแต่อย่าเว้นช่วงให้นานนะครับถ้าเกิดว่าเราเว้นช่วงนานเนี่ยการโจมตีแบบเจาะเกราะเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองเราต้องเริ่มใช้ Ancient Power ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ Ancient Power แล้วนะผมจะใช้ Dark Pulse แทนนะครับ ดูฮะการโจมตีของเราจะเป็นแบบสีขาวนะครับทะลุทะลวงเกราะไปนะ เห็นไหมครับ ไม่หมดนะ ใช้อีกมันก็ได้อีกครับ Dark Pulse เนี่ยมันมี cooldown ที่ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะถ้าเกิดว่ามี monster หรือว่าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับสามารถใช้แบบได้บ่อยๆแล้วก็โจมตีทะลุเกราะไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับ combo ก็จะมีประมาณนี้นะการใช้งาน Unite ก็เหมือนกันครับ ใช้ Unite แล้วก็ชาร์จไประเบิด ก็จะเป็นการกระทืบแบบทะลุเกราะเหมือนกันนะฮะต่อเนื่องเป็น combo เลยแต่ว่า Unite เราเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะฮะอ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ move set ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอา move set นี้เนี่ยไปลองเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับผมว่าเซตนี้มันมีความถึกที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะแล้วก็มันจะโกงที่เมื่อเราใช้ Dark Pulse หลังจากใช้ Ancient Power แล้วเนี่ยมันจะโจมตีแบบทะลุเกราะทะลุทะลวงไปเลยนะครับผมต่อเนื่องกันยาวๆนะครับผมซึ่ง damage การโจมตีแบบเจาะเกราะทะลุเกราะนะฮะมันก็แรงอยู่นะในช่วงนี้นะฮะตัวนี้ก็มีอัตราที่โจมตีติด critical ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าการโจมตีมันจะช้าสักหน่อยนะ โอเคเลือกมาเลยครับ item ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะจัดเป็นเซตอะไรดีแต่ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะเหมาะอยู่นะฮะ Muscle Band Scope Lens แล้วก็ Weakness Policy นะครับส่วน Battle Item ผมจะเอาเป็น X Speed ละกันนะเกมนี้ผมจะไปยืนเลนล่างดีกว่านะครับอ่าแล้วทีมเราก็มีโปเกมอนตัวใหม่มาทางนั้นเลยนะฮะจัดไปดีครับ เกมนี้ผมหยิบตัวนี้มาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ยังไม่เคยได้เล่นเลยนะ เคยแต่เอาไปฝึกซ้อมนะครับผม ฝั่งเขาไปไหนกันหมด นี่แย่งมาก่อนครับ แย่งมาก่อน จัดไปดิ โอ้ถอยดีกว่าถอยดีกว่าฮะ ถอยดีกว่าฮะ พวกเขาเป็นตัว support นะครับ มันมีการใช้งานเวทค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะช่วงแรกเนี่ย ตัวเรา damage ยังกระจอกอยู่เลยครับ ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว เอามันจะตายแล้วเนี่ย มันจะตายแล้วเนี่ย โจมตีมัน โอ้โห มากันเต็มเลยครับ ถอยก่อนดิ โอ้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  ถอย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  มาเยอะครับผม โอ้โห เยอะแบบนี้ใครจะไปสู้ได้วะ โอ้ my gosh โอเคสวย อัดมันพวก เอามันเร็ว จับมาดิ จับมาดิ โอเคถอยก่อนนะฮะ มากัน สามสี่ ตัวเลยนะ โอ้โห จะมาอะไรรัวขนาดนี้ครับเนี่ย เฮ้ย เยอะเกินไปเปล่าครับ ผมไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอ ไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ จับมันดิ เรียบร้อยครับ มา Dark Pulse ได้มาแล้วฮะ โอ้ เพื่อนของเราคิวกันกระจาย เรายังไม่สน เรายังไม่สน เก็บเลเวลก่อนฮะ โอเค เลเวลหกฮะ ช่วงแรกตัวเรา damage เบานะครับผม โอ้ เฮ้ย จัดมันพวก ถอยมา ถอยมา โอ้โห เยอะว่ะ มาดิ มาดิ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ จับมันแล้วตึงมัน เรียบร้อยครับ โอ้โห มันมา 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 ถอยดิ ถอยดิ ถอย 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 เยอะเกินไป <laughs> มันมากันเยอะเกินไป ยังไม่ได้ดังเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เก็บเลเวลไปก่อนนะ โอเค มาเอาเต่าเร็ว มาเต่าเร็ว โจมตีเต่ามาเร็ว มาช่วยเราหน่อยพวก โอเค หมด ซ้อมแบบนี้ก็ ตามที่เห็นนะครับ มีคนมาฝึกกันทั้งนั้นเลยนะ คือเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นกันสักเท่าไหร่นะครับผม ขอผมดังก่อนเถอะ โอ้โห ไม่ได้ครับ เอาไม่ได้นะฮะ คิวมันดิ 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 คิวมัน โอ้ เพื่อนมาช่วยหน่อยดิ เอามันดิ เออ โอ้โห เอาไม่ได้ครับ ถอยก่อนดีกว่า โดนโจมตีแบบเน้นๆแหละผมไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะ ฟาร์มกระทิงไปก่อนนะ โอเคมาแล้วครับผม Ancient Power มาแล้วสายโหดมาแล้วพวก เพื่อนแล้วก็คิวกระจายเลยนะ คิวกระจายเลยนะพวก โอเคไป ลุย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  ยังไม่ได้ดังเลยขอดังสักทีได้ไหม ขอดังสักทีได้ไหมอย่าเพิ่งมานะเว้ย อยู่กันเลนบนเต็มหมดเลยฮะ มาแล้วมาแล้ว จัดการเลยจัดการไปพวก เรียบร้อยครับผมดังยาวๆไป ดังยาวๆไป ใจเย็นดิครับมาดิครับ <laughs> มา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  เกาะเราหนาป่ะพวก มาดิ ก็มาดิครับ <laughs> เขาไม่กล้าเข้านะฮะ เขารู้ว่าผมโหดไง โอ้โห มาดิโจมตีเราไม่เข้าอ่ะ มาครับเอาเต่ากัน ดูซิมันจะกันซีซีกระทืบได้เปล่ากันได้นะฮะ อุ้ยเต่ามันผลัก โอเคสวยครับ ไปเราไปช่วยเอาโรตอมด้านบนนะฮะ เพื่อนเราคิวกันกระจายเลยว่ะเขาไม่ได้บุกมาเลยนะฮะ โอเคสวยครับ เฮ้ยไปช่วยพี่ยุงหน่อย โอ้โห โอ้โหกระจายไปดิครับ มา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  ดังไปดิ ดังไปดิพวก เอามันเอามันมันถอยมันถอยมันถอย ถอยมาเถอะ จัดไปพวก เอาดิครับ โหดอะบอกเลยโอ้โหไม่ไหวครับแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ไหวนะครับอยู่กันสี่ตัว คิวมาได้ตัวหนึ่งนะฮะช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีซีซีแล้วก็เรามี Unite เนี่ยน่าจะได้อยู่นะ ว่าตอนนี้รู้สึกว่า Tyranitar เนี่ยมันจะ โอ พี มากๆเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย เก่งก้าก็ยังคิวแบบต่อเนื่องกันยาวๆนะฮะ เก่งก้านี่มันโหดจริงๆนะครับ ไป วิ่งมาแล้วพวก วิ่งมาแล้วพวก โอเคสวยครับ มาดิ ทืบมันดิครับทืบมันดิครับ มาแล้วพวกไดโนเสาร์ดิฟ ไดโนเสาร์ดิฟ เรียบร้อยครับผมไป ยาวไป วิ่งไปแล้วพวกแซงหน้าไปก่อน <laughs> แซงหน้าพี่ยุงไปก่อน โจมตีไปพวก โอเคสวยครับสวยครับผม ไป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  ยาวไปพวก ยาวไปพวก ดังไปก่อนครับ ไปลุยครับ เรียบร้อยครับโดนเกงก้าคิวไป จัดมันพวก <laughs> เขาไม่มาแล้ว เขาไม่เข้าแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ดังไปก่อนดังไปก่อนดังไปก่อน เรียบร้อยดีครับ ก็มาดิครับ ถอยกันนะฮะ มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ ตามมาตามมา เอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม <laughs> คิวมันไป เฮ้ยไอตัวตลกไอตัวตลก มิสเตอร์ไม มาดิครับมา มา ไปไหน พ่นไฟโอ้โหนิดเดียว <laughs> จะตายแล้วเมื่อกี้ผมพ่นในหมอกพิษหมอกพิษพอดีนะฮะผมโอเคการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ โดนซีซีหลายรอบเหมือนกันนะ บางทีถ้าเจอซีซีเนี่ยหนีไม่ค่อยรอดนะครับโอเคก็ kill ไปได้สิบสอง assist ไปสามตัวนะครับ damage ก็ทำไปได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รับ damage สามหมื่นหนึ่งพัน ดีครบไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย โอเคครับผม สรุป Tyranitar สำหรับสาย Ancient Power นะครับที่มันจะชาร์จแล้วก็วิ่งไปหาศัตรูแบบนี้นะฮะข้อดีสำหรับสายนี้นั่นก็คือเมื่อเราชาร์จ Ancient Power เนี่ยตัวเราก็จะได้รับเกราะนะฮะจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความถึกมากยิ่งขึ้นนะที่สำคัญระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยมันจะกัน ซี ซี ด้วยครับถ้าเกิดว่าเราใช้ใส่ศัตรูเนี่ยมันจะทำการ stun ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าเราใช้โดนในครั้งแรกครั้งที่สองมันก็จะทำการสร้าง damage อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ slow ศัตรูนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่โหดสุดเลยนั่นก็คือการโจมตีแบบทะลุเกราะเจาะเกราะนั่นเองนะครับจะไม่สนค่าป้องกันของศัตรูแม้กระทั่งสถานะโล่ต่างๆนะครับตรงนี้มันจะลบไปเลยนะโจมตีแบบเข้าเนื้อแบบเน้นๆเลยนะครับการโจมตีทั้งหมดก็จะเป็นสีขาวแบบที่เห็นเมื่อกี้นะฮะโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกับ Tyranitar อีกสายหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ